สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมตูมตามตลาดพลอยแม่สอดอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง ศัพท์ที่ใช้ในตลาดพลอยนะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องเล่าในตลาดพลอยดีกว่า เรื่องเล่าในวงการพลอยในวงการพลอยเนี่ยเขาจะมีคำศัพท์อะไรบ้างเขามีกฎกติกามารยาทอะไรบ้างที่น่ารู้ในเรื่องพลอยคำว่าพลอยนี่หมายถึง เพชรพลอยอัญมณี หยกทับทิม ไพลิน บุษราคำ everything jingle bell หรือว่าอะไรก็ได้เขาจะเรียกว่าพลอยนะครับผมอันนี้ผมใช้คำศัพท์ทับไปนะเรื่องพลอยนะเพราะปกติเราจะดูเป็นเรื่องหยกเนาะนะครับตรงนี้เข้าใจกันนะเพื่อนๆนะ เริ่มด้วย การตีกาพลอยแล้วกันหรือการเทปพลอย เพื่อนๆหลายๆคนนี่อาจจะยังไม่รู้จักนะครับผมว่าตีกาพลอยเทปพลอยเป็นยังไง เดี๋ยวผม จะลงวิดีโอให้ดูนะครับผมว่า ตีกาพลอยเทปพลอยมันเป็นยังไงกัน โอเคอุปกรณ์หลักที่เราจะต้องมีนะครับผมคือนี่เลยครับผมนี่ทิชชู่หรือกระดาษ นะทิชชู่หรือกระดาษก็ได้นะครับผมเสร็จปุ๊บก็ต้องมีนี่ปากกานะครับผมนี่โอเค แล้วก็นี่แหละครับผมเทปพันกานะครับผม นี่เทปนะ สมมุติว่าเราชอบพลอยเม็ดนี้เนาะเราชอบพลอยเม็ดนี้นะนี่ประมาณอย่างนี้ เราชอบพลอยเม็ดนี้แล้วนะ และเราต้องการที่จะเสนอราคาของมันเนาะโอเคเราใส่ถุงพลาสติกก่อนโอเคใส่ถุงนะ เสร็จปุ๊บทำอย่างนี้นะเสร็จปุ๊บก็คือว่า ใส่ทิชชู่ก็ได้หรือเป็นกระดาษแต่ว่าวันนี้ผมจะทำเป็นพันกระดาษไปแล้วกันเนาะทิชชู่เราไม่เอาแล้วกัน แล้วแต่สะดวกนะครับผมเราก็เอากระดาษมาหนึ่งแผ่นนะนี่เลยนี่พับลงไปนะครับผมนี่อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะ นี่พับลงไปนะครับผมแล้วก็ห่ออย่างนี้ ให้แน่นหนานะ ห่อลงไปนะครับผมแล้วก็เราก็จะเขียนราคานะครับผมประมาณอย่างนี้นะเขียนราคาลงไปเลยนะครับผม ผมเอาไว้ที่ 20,000 แล้วกันนะโอเค โอเคนี่ 20,000 นะแล้วก็อาจจะเขียนด้วยว่าตูมตามเนาะ โอเคนี่แค่นี้เองครับผม นะ แค่นี้ก็เสร็จปุ๊บเราต้องทำไงนี่เทปพลอยนะครับผมดึงเทปมานะครับผมแปะลงไปครับผมแล้วก็ป๊าบเข้าไป ก็ดึง แล้วก็ปิดอย่างนี้ นะ ให้แน่นหนาอย่างนี้นะครับผม จะพันกี่รอบก็ได้นะจะพันกี่รอบก็ได้นะครับผมประมาณอย่างนี้นะ นี่เราก็ได้ละ 20,000 นี่ เขาแกะดูพลอยของเราไม่ได้แล้วนะครับผมจะพันอีกรอบก็ได้นะนี่พันอีกรอบนึงพันอย่างนี้ปั๊บ อันนี้ผมทำไม่ค่อยเรียบร้อยเนาะโอเค อย่างนี้ โอเคอย่างนี้นะครับผมนี่อย่างนี้นะ โอเค ส่วนถ้าเราชอบอีกแบบหนึ่งสมมติว่าอีกแบบหนึ่งเนาะนี่เลยครับผมกระดาษทิชชู่นะนี่เลยแกะออกมาครับผมหนึ่งแผ่น นี่เห็นไหมทิชชู่นะอันนี้จะแบบโบราณหน่อยแปะลงไปครับผม นี่อย่างนี้เอาดิบๆเลยอย่างนี้ดิบๆเลย นี่อย่างนี้นะแล้วก็พันอย่างนี้เนาะพันอย่างนี้เพราะว่าบางทีใช้ทิชชู่เนี่ยมันเปื่อยมันยุ่ยง่ายแต่ว่าจริงๆอ่ะมันตัดง่ายก็เลยใช้ประมาณนี้สมมติเม็ดนี้เนาะ เม็ดนี้นะครับผมเอาไป 5,000 นะครับผมเนี่ยมันจะเขียนยากนิดนึงเนาะ ทิชชู่ก็จะมีข้อเสียอยู่ก็คือว่าเขียนยากนิดนึงเสร็จปุ๊บทำอย่างนี้ นะครับผมปั๊บเข้าไปแค่นี้เอง นี่แค่นี้ นี่ประมาณนี้แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาไปเลย อันนี้เอาไปอันนี้เอาไปนะอันนี้เอาไปนะโอเคแค่นี้นะครับนี่คือการตีกาพลอยนะ โอเค หรือเทปพลอยเนี่ยก็ต่อเมื่อคุณต้องการ ซื้อพลอย มีคนขายผมต้องการซื้อนะครับผม ในการซื้อพลอยเนี่ยหรือหยกเนี่ย จะมีคนมาเสนอขายเราสมมติเราไปนั่งซื้อนะจะมีคนมาเสนอขายเรานะครับผมเราก็ อาจจะเมาหัวเพราะว่ามีหลายๆคนเลยเยอะแยะไปหมดเลยมายื่นโน่นยื่นนี่โอ้โหมาลุมเราว่ากันอย่างนี้ให้เราเมาหัวแล้วเราจะได้กะราคาผิดเอาว่ากันอย่างนี้การให้ราคาแบบปากเปล่ายกตัวอย่างเช่นว่าผมถูกใจหยกเม็ดนี้เนาะผมก็ให้ราคาปากเปล่าเลย 20,000 ไปถามเจ้าของพลอยเลยแล้วเดี๋ยวค่อยไปถามเจ้าของพลอยเลยแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้ก็เป็นอีกแบบนึงแต่ว่าถ้าผมแนะนำว่า ให้ตีกาพลอยเพื่อว่าให้เจ้าของพลอยเนี่ยเขาได้มีเวลาพิจารณาสิ่งที่เรานำเสนอไปนะครับผมยกตัวอย่างเช่นอย่างหยกเม็ดนี้ผมก็ สมมตินะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์สมมตินะผมก็เสนอที่ 20,000 บาทไม่รู้ละเขาจะเรียกราคาเท่าไหร่ผมต่อ 20,000 ผมก็เทปพลอยไปพันกาพลอยไปที่ราคา 20,000 บาทอันแรกก็คือว่าการให้ราคาโดยวิธีปากเปล่าวิธีที่2คือการให้ราคาโดยวิธี เทปพลอยไปเป็นมั่นสัญญากันระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายว่าเอ้ยผมซื้อในราคานี้นะ คนเดินพลอยเนี่ยเขาก็จะเอาพลอยตรงนี้หรือเจ้าของพลอยก็ได้เขาก็จะเก็บ เทปอันนี้ไว้นะครับผมแล้วไปพิจารณาส่วนใหญ่ก็พิจารณาไม่เกิน1ชั่วโมง2ชั่วโมงไม่เกินวันอ่ะไม่เกินวันเพราะว่าแป๊บเดียวก็รู้แล้วว่าให้ได้หรือให้ไม่ได้ตกลงขายก็คือจบแต่ถ้ายังตกลงกันไม่ได้เนี่ยก็ต้องมีการ ฉีกกาออกการฉีกกาออกเนี่ยหรือตัดกาออกเนี่ยตัดเทปอันเนี้ยตัดห่อกระดาษอันเนี้ยออกเนี่ยคือการที่เราจบ การตกลงในราคาตรงนั้นแล้ว ถ้าเจ้าของพลอยยังไม่ตกลงในราคานั้นแล้วเราบอกว่าเราฉีกกาแล้วนะเราไม่เอาแล้วอันนี้คือจบ จบการซื้อขายเข้าใจไหมครับคุณจะมาบอกภายหลังว่า ผมเนี่ยให้ราคาอยู่ 20,000 แล้วคุณจะเดินไปแห่คนอื่นแล้วก็ผ่านมาอีกวันหนึ่งแล้วคุณมาขายผม 20,000 เนี่ยผมมีสิทธิ์ที่จะไม่เอา แล้วว่าต่อว่าคุณด้วยนะครับผมว่าก็คุณไม่ขายผมผมก็เลยไม่เอาแล้วตกลงกันแบบนี้นะครับผมนี่เป็นการตกลงกันแบบตีกาพลอยหรือคำมั่นสัญญากันในวงการนะครับผม มันเป็นกฎกติกามารยาทที่เขาใช้กันในวงการนะตรงนี้เราต้องเคารพนะครับผมใครไม่เคารพกฎนี่ ก็อาจจะหมดความน่าเชื่อถือในวงการได้เขาก็ไม่อยากจะมาซื้อขายกับเรานะโดยประมาณนี้นะครับผมราคาเนี้ย 20,000 เรายังไม่ขายเนาะโอเคเราก็มาพิจารณาใหม่เขาเอากลับมาให้เราปุ๊บเราก็พิจารณาใหม่เรา อย่างเคสนี้ผมสมมติว่าผมเพิ่มเงินไปที่ 30,000 บาทนะครับแล้วก็เทปไปใหม่ เขียนไปใหม่เซ็นชื่อไปใหม่แล้วก็ส่งไปให้เขาไปพิจารณาอีกทีหนึ่งว่า เขาเนี่ย ตกลงไหมในเรทราคานี้นะครับผมตกลงหรือไม่ตกลงก็กลับมาบอกตกลงก็คือว่า ตกลงเราก็ต้องซื้อจบ <laughs> ง่ายๆครับผมถ้าตกลงปุ๊บผมก็ต้องซื้อผมก็ตัดเทปออกแล้วก็ผมก็มาพิจารณาหยกเม็ดนี้ว่าเอ้ยเม็ดเดิมหรือเปล่าโอเคเม็ดสวยไม่มีตำหนิแล้วเราก็ตกลงกับเขาว่าเราจะจ่ายเงินกันยังไงแท้ไม่แท้เราจะตกลงกันยังไงคืนได้นะถ้ามันไม่แท้อะไรก็ว่ากันไปตรงนี้ทำไมถึงต้องกาพลอย ทำไมถึงต้องเทปพลอยหลักๆคือเจ้าของพลอยได้มีเวลาพิจารณา อาจจะมีหุ้นส่วนอาจจะมีเอี่ยวกับหลายๆคนหรือว่าเจ้าของพลอยอาจจะไม่อยู่ในพื้นที่ต้องใช้การโทรศัพท์คุยกัน หรือว่ายังติดต่อกันไม่ได้สำหรับนายหน้ากับเจ้าของพลอยอะไรอย่างนี้นะครับผม มีประโยชน์มากตรงนี้เทปกาพลอยนะครับมีประโยชน์มากแล้วก็ประโยชน์อีกข้อหนึ่งก็คือว่าตรงนี้คุณจะเบี้ยวไม่ได้แล้ว คุณเสนอราคาไปแล้วทั้ง 20,000 ทั้ง 30,000 เนี่ยอันนี้คือเป็นตัวตนของผู้ซื้อแล้วว่าคุณจะเบี้ยวไม่ได้แล้วนะครับผมบางทีถ้าเราให้ราคาปากเปล่าเนี่ยอาจจะมีพลิกไปพลิกมาอาจจะไม่เอาแล้วเมื่อกี้พูดเล่นอะไรเงี้ยแบบนี้ไม่ได้นะครับผมใช้ไม่ได้นะในช่วงเวลานะครับผมการตีกาพลอยเนี่ยพลอยบางเม็ดเนี่ยมันราคามันสูง หรือปริมาณเม็ดเนี่ยมันเยอะ ราคาสูงๆเนี่ยส่วนที่เท่าที่ผมสมัยก่อนที่ผมเจอนะ เยอะสุดก็3วันอ่ะของผมอ่ะดึงกันแบบดึงราคากันไปดึงราคากันมาผมเดินหนีมั่งเขาบอกไม่โอเคบ้างเขาไม่ว่างบ้างเจ้าของพลอยกับผู้ซื้อนะ ก็เม็ดนั้นจบไปที่ 300,000 กว่าบาท <laughs> แล้วก็ผมขายไม่ออกมาเดือนหนึ่ง <laughs> อันนี้ต้องระวังอันนี้คุยกันเล่นๆขำๆแล้วกันนะก็ ต่อกัน3วันครับผมต่อกันตั้งแต่ 150,000 ถึง 300,000 เนาะนะครับ การเทปพลอยมีประโยชน์ที่สุดก็คือว่า เทปแล้วเนี่ยคนอื่นจะมองไม่เห็นหน้าของของเราว่าพลอยเม็ดนี้แม้กระทั่งคนเดินเอาไปเดินให้คนอื่นดูเขาก็ไม่มีสิทธิ์ฉีกกาของเรา ถ้ากาของเราเนี่ยมันมีรอยตัดหรือว่ารอยเทปใหม่อันนี้เรามีสิทธิ์ที่จะไม่เอาแล้วเพราะว่าคุณเอาออกมาจากซองที่เราแกะ การเทปเนี่ยก็คือว่าคนอื่นไม่มีสิทธิ์ดูของเรา เคยเจอเหตุการณ์แบบน่าเบื่อไหมก็คือว่าเรากำลังดูพลอยอยู่แล้วก็มีคนมาดูเรากำลังจะให้ราคาแล้วมีคนบอกเอ้ยตัวเอาแล้วมาแย่งกันดูเหมือนแย่งกันนะแย่งซื้อผักซื้อปลามันไม่มีมารยาท นะครับผมพวกนี้เขาเรียกว่ามนุษย์ไม่มีมารยาทสมมติในขณะที่เราดูพลอยอยู่เนี่ยคนอื่นจะมาดูพลอยทับเราไม่ได้ จะมาให้ราคาขี่เราข่มเราหลังบ้านเนี่ยก็คือว่าไม่ได้ รับหลังเราเนี่ย ฉะนั้นการตีกาพลอยเป็นการปิดวงจรนี้ก็คือว่าปิดไม่ให้คนอื่นเห็นหน้าพลอย ไม่ให้คนอื่นรู้ว่าเราอะเสนอราคาที่เท่าไหร่ คนเดินพลอยก็จะเก็บไว้เขาก็บอก พี่ตูมตามมาให้ 20,000 นะอะไรเงี้ยแต่ว่าใครจะไปรู้ว่าข้างในคืออะไร ถูกไหมตรงนี้สำคัญนะป้องกันการแห่พลอยหรือการนายหน้าเอาไปประมูล ยกอย่างเช่น อันนี้สำคัญ คนนั้นให้เท่านี้นายเอ ให้ 25,000 แล้ว คลิปล่าสุดจำได้ว่านายเอให้มา 25,000 แล้วใครจะไปรู้นะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าเอาหูไปตลาดอันนี้ใครฟังนี่เจ๊งนะครับผม โยโย่อันนี้เท่าไหร่
อันนี้25นี่ต่อแล้วไม่ขายจะ
เท่าไหร่นะ
25,000ต่อไม่ขาย
25,000เหลือ 20,000 รับประกันว่าเจ๊งอย่างเดียวนะครับก็คือการตีกาพลอยเนี่ย ราคาทุกอย่างเนี่ยเป็นราคาความพอใจผมแนะนำว่าราคาความพอใจของผมเป็นเท่าไหร่ของเพื่อนๆเป็นเท่าไหร่ก็เอ่ยกันไปเลยอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับผมเวลาซื้อขายกันที่ตลาดนะ การตีกาเป็นการป้องกันการแห่ได้ระดับหนึ่งนะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่สนใจในวงการพลอยหรือว่าหยกนะครับผมอยากจะมาศึกษาหรือว่าอยากเรียนรู้หลายๆอย่างกฎกติกามารยาทเขาทำอะไรกันนะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า เป็นประโยชน์สำหรับ คนที่มาใหม่เบื้องต้นนะครับผมก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆที่รับชมนะผมตูมตามตลาดพลอยแม่สอดจากช่อง Maesodgemsmarket อีกแล้วครับผมนะก็เดี๋ยวจะมาทำคอนเทนต์เรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับศัพท์ที่ใช้ในตลาดพลอยแล้วก็กฎกติกามารยาทนะครับผม เรื่องเล่าในวงการพลอยละกันนะ ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ